ก็สวัสดีจ้าในธรรมชาติของเราวันๆเนาะป้าต่อ ป้ากลัวเข้าไปเข้าป่าแต่ป้าก็ยังหาของป้าไม่เจอเลย วันนี้ป้าก็มาหาดอกไม้ ของหวานไหว้พระวันอ่าก็จะเวียนเทียนเข้าพรรษาเนาะ ป้าก็เก็บภาพ อ่าการเดินทางในธรรมชาติ ของเรา มาฝาก แต่จริงๆอะป้าเก็บไว้เยอะ ไม่รู้ป้าไปทำไปท่าไหนภาพป้าหายหมดเลย เจี้ยไม่ไม่ช่วยพูดอะไรสักนิดสักหน่อยเลยนี่เจี้ย
บอฟังเนาะ
โอ้ ก็อัพโหลดโทรศัพท์ใหม่ป้าก็เก็บภาพไปเยอะเลยตรงนู้นตรงนี้ป้าก็จะเก็บมาฝากเนาะ ให้ลูกให้หลานพ่อแม่พี่น้อง ชาวโลกได้รับชมไปพร้อมป้าเนาะ หายหมดเลย นี่ก็เป็น เส้นทางที่ป้าจะวิ่งมาตลาด ช่วงนี้จะเขียว มีความหวัง แต่ทุกคนก็ต้องมีความหวังอะเนาะส่วนมากวันที่สิบหกก็วันที่หนึ่ง แต่ความหวังป้าวันเนี้ยป้าหาลูกป้าไม่เห็นเลย ป้าถึงต้องมาเก็บภาพเนี่ย
มาตลาด มาตลาด หาซื้อของไปไหว้พระ เดี๋ยวนี้บ้านของพี่น้องเลย
เก็บไปเยอะสองคนทำเก็บไปเยอะพอจะเก็บได้เยอะได้ที่สักทีนึงหาย ถ้าเขาของป้าไปไว้ตรงไหนหรือป้าไปทำของป้าเองก็ยังไม่รู้
ไปกดมาโมบอเป็นแม่ภาพหายเบิดพี่น้อง จักไปอยู่หม่องใดเขาก็บอกว่าเก็บไปแล้วเก็บไปแล้วว่าซั่น จักเก็บไปหม่องใด สมองผู้เฒ่าบ่คือเด็กหน่อยเนาะเด็กหน่อยมันรู้จักแหม
เอาไปเมียนตรงไหนอัพโหลดเพลงไปบ่อนหนึ่งก็ไปขึ้นอีกบ่อนหนึ่ง
เฮ็ดกันก็บ่เป็น แต่ว่าก็อยากเฮ็ด
ไม่เฮ็ดก็ต้องเฮ็ดแหล้วป้า ลูกเต้าป้าก็ไม่มีเด้ ป้า
หาอยู่หากินก็ยากลำบากพี่น้องถ้าว่า โอ้ยคนคือหลายแถวมื้อนี้บ่มีหม่องจอดเด้นี่
โอ้ยคนเขายังเข้าวัดเข้าวาอยู่เขาต้องเข้าเป็นเลิก ถ้ามาพิษเลิกเขาจะไม่เข้าวัดคนเดี๋ยวนี้
โอ้ยแม่
อย่าว่าแต่เขาเลย
ก็ซื้อเบิด แม่ก็ซื้อกันเบิดแล้วบ่ แลนไปแลนมา
พวงมาลัยหก พวงน้อยสอง หกก็สองเดี๋ยวจะเอาตังค์พี่ไปซื้อ
ไปถ่ายข้างล่าง ก่อน เห็น YouTube จ้ะ ธรรมชาติของเราวันวัน YouTube อ่ะยูทูบเบอร์ นะคะสื่อ
ดอกไม้จะครับ
ค่ะห้าสิบไว้ได้ ได้เลยค่ะยี่สิบจ้ะ
อืม
สิบบาทจ้านี่เลยค่ะ อันนี้เพิ่มนะจ้ะ ลงยูทูบนะผมเนี่ย ไม้แพงแพงพี่เออปีนี้เพิ่งตั้งแต่ขายมาปีปีเนี่ยแพง
เบิ่งได้ไหมคะเอ่ย
อันนี้นั่นบ่จ้ะ เอาของน้องมันบ่
เนี่ยร้านนี้ตัว
สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบแปดสิบกับสามสิบห้าร้อยสิบห้าบาทจ้ะ
หาประจำ
มีสิบห้าบ่จ้ะ มีสิบห้าบาทบ่สิบก็ได้
เอาซื้อไหน อันเนี้ยอันกลม
จ้ะ
เดี๋ยวหนูก็จะไปไหว้
เออ
จ้า นี่ไปถึงไหม
อันกลมกี่พวงพี่
มันกลมสอง
จานละเจ็ดสิบค่ะเก้าอย่างพี่
กลมสอง ไอ้ของพี่
พี่ใหญ่เลยจ้ะพี่
ถุงละจ้ะ เดี๋ยวของหนู
นี่ก็ถึงมาจ้ะ
สองสาม
ขาดไป ขาดไปเลยติ
เอาอย่างนั้นมาให้เจ้าพวงบึงนะ
จ้ะ
เอาอย่างนี้มาให้เจ้าพวง
ได้เลยได้เลยค่ะ
นี่ไง
อยากได้สีโน้นเตี้ย
สีแดง
จ้ะพี่ ขอบคุณค่ะ ทอนสาม
เอ้ยผู้เฮ็ดก็เฮ็ดผู้นะ
ก็มาค่าให้ดิถ่ายไปถ่ายมามาค่า
อ่ะให้เพิ่นเบิ่งเจ้าของตัวเนาะผู้น่ะแม่ค่ะ
หน้าไม่ค่ากำลังตูมๆเลยเหมือนดอกไม้
เพิ่น อืม มีชีวิตชีวาเนาะบ้านดอกไม้
แม่
สดชื่น
แม่แม่เอาเหรียญมาให้อีกเอเอา แลกแม่จันเพชรเพชรแลกแม่จันให้ห้องให้ห้องนะ
แม่ค่ะมาตรงเฝ้า
แบ่งยี่สิบก็เกี่ยงเลย ไม่พ่อนโอ้ไม่พ่อนยาก อันนี้เพิ่มหนึ่งพวงแล้วนะจ๊ะ
จ้ะอันนี้นะ ของป้า
เดี๋ยวเด้อเพชรเพชรแลกแบ่งยี่สิบให้ห้องนะ
ใช่เขาขายสองดอกห้าปีนี้จะเหลือดอกเดียวห้าบาทไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ โคราชหนูเอาไปขายดอกละสามบาทอ่ะ หนูไปส่งเขาถุงละหกร้อยน่ะ
ปลูกเองไหมคะ
ไม่ไม่ค่ะหนูก็รับเข้ามาแต่หกร้อยก็มีคนแย่งกัน ก็ไปขายสองดอกสิบเย้ อ้าวเออ ตายพี่แบ่งยี่สิบมาบอลจะก่อน
เอาบัว
ก็มาจะโตเถอะวะ
เป็นจักบาทนาง
ห้าสิบ หกสิบหกสิบห้าจ้ะ ขอแบ่งยี่สิบหน่อยนะคะ นี่ไม่ค่ะ ไม่ค่ะตัวจริงนี่แหละสามร้อย แปดสิบห้าเนาะยาย
ป้าอะไรนะนางกินนี่
จ้ะ
จักบาท
หกสิบห้าค่ะ
เอาสองพวงที่เหลือมาเนี่ยนั่นนั่น
จ้ะมีบอกค่ะ
จ้ะ
ฮะ
จะครบหรือบ่ครบดอก
ครบบ่ครบหมองบ่
ยังวานดีล่ะขึ้นอยู่
ขอบคุณมากค่ะ
พวงหาร้อย
ขอบคุณนะคะ
นี่จ้ะมาถึงตลาดแล้วป้าก็ได้ใบสี
เตรียมของไปขึ้นไหว้พระ
พวงมาลัยของหวาน
เดี๋ยวที่ว่าหันนั่นน่ะ
ไม่เข้าไปส่งก็ได้เตี้ย
มีสองสีนะนี่
เอามาสองสีเงินทอง
ของหวาน
นี่ก็ได้ของหวาน
ตอนนี้แพ็คใหญ่ แพ็คใหญ่
ไหว้พระจ้ะ ไหว้พระ
ๆอะไร คนไล่หลาย
คนเยอะวันนี้คนเยอะ อันนี้ก็พวงมาลัย ได้พวงมาลัยหมากพลู
เดี๋ยวจะไปอันนั้น
อ่า
พวงอะไรเอาไป
ไปเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวบอกก่อน
นี่ก็คือ
เดี๋ยวเขาจะจับ
เดี๋ยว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 เจ๊เจ๊เจ๊พับไม้พี่หน่อยดิบ้า เจ๊พับบ้าไม้พี่หน่อย พับมาทางนี้เจ๊พับมาทางนี้
เดี๋ยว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  เดี๋ยวจะพับพับอันนี้
อืม
เดี๋ยวทำใบสี
นี่เด้อป้าได้มา นี่
เต็ม
ป้าก็ได้ใบสี ไหว้พระ ของหวาน หมากพลูดอกไม้
บ่ได้เอาไปยาย โอ้ยหมดมาขึ้นอีหยังหนังไก่
นี่แหละ ของที่ป้าซื้อวันนี้จ้ะก็พามาตลาดก็ซื้อของเรียบร้อยแล้วจ้ะ
อะโถ
ท่านี่ก็จะกลับบ้าน